ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆกลับมาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่กันอีกครั้ง โดยหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนเราได้ทำการนำเสนอไปแล้วนะครับว่าเจ้าสกูตเตอร์ไบค์รุ่นนี้ต่างหากที่จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่ทาง gpx เตรียมการจะเปิดตัวมันในเร็วๆนี้ ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์คลาส สามร้อย ซีซี อย่างที่เป็นข่าวลือกันอยู่ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆสามารถไปย้อนฟังรายละเอียดกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบน แต่ในคราวนี้เราจะขอมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับโฉมของตัว GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่กันอีกครั้ง เพราะจากข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับมาดูเหมือนว่าเจ้า GPX Drone รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง อาจจะไม่ได้มีแค่เพียงการปรับโฉมในส่วนของชุดสีใหม่ ที่จะเป็นไปตามเสียงของแฟนๆเรียกร้องมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ทาง gpx ยังอาจจะมีการปรับปรุงในเรื่องของสมรรถนะตัวรถให้ดียิ่งขึ้นด้วย นั่นก็คือแม้ตัวรถ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ จะเป็นสกูตเตอร์คลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ได้ชื่อว่าเร็วที่สุดในคลาส ย้ำว่าเร็วที่สุดในคลาส ไม่ใช่แรงที่สุดในคลาส ตามผลการทดสอบ top speed ที่ผมจอห์น MotoRival ได้เคยทดสอบเอาไว้ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถย้อนดูกันได้นะครับ ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนตรงนี้อีกครั้งเช่นกัน ซึ่งเมื่อเพื่อนๆดูแล้วก็คงจะพอทราบกันดีนะครับว่าตัวรถรุ่นนี้เนี่ยถึงความเร็วสูงสุดของมันจะค่อนข้างสูงกว่าคู่แข่ง เพราะว่าอัตราเร่งตีนต้นของมันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเอาเรื่อง ดังนั้นเพื่อปรับแก้ข้อด้อยตรงนี้ทาง gpx จึงอาจจะมีการปรับปรุงในเรื่องของระบบส่งกำลังใหม่ เพื่อให้อัตราเร่งของรถดีกว่าเดิม หรืออาจจะลงทุนเล่นใหญ่ถึงขั้นเปลี่ยนชุดฝาสูบจากแบบ Single Overhead Camshaft สอง วาล์วให้เป็น Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วเลยก็ได้ เพื่อที่ตัวรถจะได้มีพละกำลังที่จัดจ้านมากยิ่งขึ้น และมีประสิทธิภาพในการใช้งานน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีกว่าเดิม โดยแม้ฟังดูผิวเผินมันอาจจะดูเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่เร็วไปบ้าง เพราะตัวรถรุ่นนี้เพิ่งจะทำตลาดได้แค่เพียงไม่ถึง หนึ่ง ปี แต่บางทีนี่อาจจะเป็นจุดเสียเปรียบที่ทาง gpx ไม่อยากจะปล่อยผ่านมันไปก็ได้ และอย่างที่เราบอกไปครับว่าในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยเราเริ่มจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นช่วงเวลาการเปิดตัวของมันจึงอาจจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วก็ได้ และอันที่จริงทาง gpx ก็ไม่ได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ มานานพอสมควร ดังนั้นถ้าหากใครยังคงสนใจในตัวรถ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ รุ่นนี้กันอยู่ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ของพวกเรารอไว้เลย เพราะว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับตัวรถ GPX Drone หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เห็นกันในเร็วๆนี้แล้วก็ได้สำหรับในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ